คณะรัฐมนตรี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่จำนวน สิบสี่ คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนรับหน้าที่ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำรัส เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ประชาชนทุกคน ต่างก็ต้องการความสุข และความมั่นคงปลอดภัย การที่ท่านทั้งหลาย ซึ่งมีหน้าที่บริหาร กิจการบ้านเมือง เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ได้ตั้งปณิธานไว้ อย่างถูกต้อง ว่าจะทำหน้าที่ อย่างดีที่สุด และประกาศปณิธานนั้นอย่างหนักแน่นเข้มแข็ง ก็จะเป็นการเพิ่มพูนกำลังใจให้แก่ตนเอง และเสริมสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนได้ ข้าพเจ้าจึงขอเอาใจช่วยทุกท่าน และขอให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความ สามารถ และด้วยความคิด จิตใจที่เป็นสุจริต เพื่อนำพาชาติบ้านเมือง ไปสู่ความเจริญมั่นคง อย่างยั่งยืน